วิธีกำจัด mindset ที่ไม่ถูกต้องของคุณออกไปตลอดกาล ทางด้านวิชาการมีความพยายามแบ่ง mindset ออกเป็นกลุ่มๆ อยู่หลายแบบเหมือนกัน แต่ทฤษฎีที่โด่งดังที่สุดคือ นำเสนอโดยแคโรวิก ที่บอกว่า mindset ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆ คือ Fixed Mindset และ Growth Mindset Fixed Mindset คือ Mindset ที่คนเชื่อว่าตัวเองไม่สามารถเก่งขึ้นได้ ความรู้ทั้งหลายเป็นสิ่งที่มีมาแต่กำเนิด และไม่สามารถพัฒนาไปกว่านั้นได้ คือพยายามหลีกเลี่ยงทุกปัญหา ยอมแพ้กับทุกสิ่งอย่างง่ายดาย รู้สึกว่าความพยายามเป็นสิ่งไร้ค่า เมื่อได้รับ feedback ด้านลบของตัวเอง ก็จะปฏิเสธว่ามันไม่จริง และไม่สนใจใดๆ ความรู้สึกว่าความสำเร็จของคนอื่นทำให้ชีวิตตัวเองห่อเหี่ยว คนที่มี mindset แบบนี้ จะเป็นการสร้างกรอบความคิดของจริง คือตัวเองไม่สามารถออกจากกรอบนี้ได้ และจะเป็นแบบนี้ไปจนตาย ผลคือคนกลุ่มนี้มักจะไม่สามารถคว้าความสำเร็จในชีวิตได้เลย เนื่องจากโลกหมุนไปเรื่อยๆ แต่คนกลุ่มนี้กลับกลัวปฏิเสธที่จะพัฒนาตนเองนั่นเอง และนี่คือ mindset ที่คุณต้องเปลี่ยน กลุ่มที่สอง Growth Mindset คือ mindset ของคนที่เชื่อว่าตัวเองเก่งขึ้นได้ตลอดเวลา และเชื่อว่าตัวเองสามารถเรียนรู้เรื่องใดๆในโลก ถ้าใส่ความพยายามลงไปมากพอ และเมื่อชีวิตพวกเขาเจอปัญหาหรือความท้าทาย จะลุย รู้สึกว่าความพยายามนี่แหละคือหนทางนำไปสู่ความเก่ง ความเชี่ยวชาญ เมื่อเจอคำวิพากษ์วิจารณ์แย่ๆ ก็จะเรียนรู้จากมันแทนที่จะเพิกเฉย มองความสำเร็จของคนอื่นเป็นบทเรียนและแรงบันดาลใจ คนกลุ่มนี้มักคว้าความสำเร็จได้มากกว่า คนกลุ่ม Fixed Mindset เพราะคนกลุ่มนี้พัฒนาตัวเองขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีกรอบจำกัดตัวเองไว้ หากเจอปัญหาอะไรก็แก้ได้หมด กลายเป็นคนที่มีคุณค่ามากที่สุด ลองดูคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตระดับโลก ยกตัวอย่างเช่น มาร์ค ซักเกอร์เบิร์ก สตีฟ จ็อบส์ ทุกคนล้วนมี Growth Mindset ทั้งสิ้น เพราะเขารู้ว่าโลกไม่หยุดหมุน เราต้องเติบโตขึ้นเรื่อยๆ และเก่งขึ้นเรื่อยๆ ตามโลกให้ทันด้วยนั่นเอง แล้วถามว่าคุณควรจะเป็นแบบไหน คำตอบไม่ยากครับ Growth Mindset นั่นเอง และเพื่อจะพาตัวเองไปสู่จุดนั้น สิ่งที่ต้องทำก็ไม่มีอะไรมากครับ รับพลังงานจากคน Growth Mindset มาเยอะๆ เรียนรู้จากคนกลุ่มนี้เยอะๆ และนำมาใช้ในชีวิตประจำวันครับ มี mindset ในกลุ่ม growth mindset อยู่หลายตัวที่แทบจะเป็นพื้นฐาน เช่น คนเรายิ่งล้มเหลวยิ่งเก่งขึ้น แค่นี้ก็จะทำให้เราไม่กลัวการทำอะไรใหม่ๆ อีกต่อไป คุณก็จะเก่งขึ้นได้ด้วยตัวเองทุกวินาที หาอ่านเรียนรู้วิธีคิดแบบนี้ไว้เยอะๆครับ และนำไปปฏิบัติด้วยตัวเอง เพื่อให้มันกลายเป็น mindset ของเราไปจริงๆในที่สุด หากคิดว่าจะตั้งเป้าหมายเพื่อตัวเองไว้สักอย่าง เรามี mindset แบบ growth mindset เป็นของขวัญให้กับตัวเองอย่างหนึ่งจะดีมากครับ mindset ของเราทุกคนล้วนแตกต่างกัน เราทุกคนล้วนแตกต่างกัน จะเห็นว่าตัวตนเราถูกกำหนดจากร่างกายและ mindset และนี่คือเหตุผลว่าทำไมทุกคนในโลกล้วนแตกต่างกัน เพราะนอกจากร่างกายของคุณจะไม่เหมือนกันแล้ว ทุกคนก็ยังไม่มีใครมี mindset เหมือนกันเลย คนเราแค่เกิดจากครอบครัวที่แตกต่าง มี mindset ที่แตกต่างกันแล้ว ดังนั้นไม่ต้องพยายาม copy mindset ของคนบางคน มากลายเป็น mindset ของตัวเราครับ แค่เรียนรู้และปรับวิธีคิด เพิ่มเติม mindset ของเราให้เหมาะสมกับตัวเองดีที่สุด รวมถึงค่อยๆทยอยตัด mindset ที่ทำให้ชีวิตเราแย่ลงทิ้งไป ทีละอย่างสองอย่าง ทุกคนมีข้อจำกัดในชีวิตต่างกัน เป้าหมายคือทำให้ตัวเองเป็นคนดีขึ้น วิธีคิดที่ดีขึ้น โดยยังสามารถใช้ชีวิตในข้อจำกัดที่มีอยู่ได้อย่างไม่มีปัญหา ถ้า mindset ดีขึ้น ถึงระดับหนึ่ง คุณก็อาจสามารถทำลายข้อจำกัดเหล่านี้ได้อีกต่างหาก อย่าลืมว่า โลกหมุนได้เพราะทุกคนล้วนแตกต่าง mindset มันต้องปรับเปลี่ยนไปในแต่ละคน การเข้าใจกลวิธีที่ได้มาซึ่ง mindset ที่ดีกว่า น่าจะสำคัญกว่าและยั่งยืนกว่า การพัฒนา mindset มันคือการเติบโตและพัฒนาอย่างยั่งยืน อนาคตคุณจะเป็นอย่างไร ขึ้นอยู่กับวิธีคิดตรงนี้แหละครับ วางแผนชีวิตดูว่าจะทำอย่างไรให้ mindset ดีขึ้นได้บ้าง รวมถึงมีสติตลอดเวลาว่าสิ่งที่เข้ามาในชีวิตอันไหนทำให้ mindset เราแย่ลงบ้าง และจะได้เรียนรู้วิธีการตัดมันทิ้งไปเสีย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ อ้อ แล้วอย่าลืมกดติดตามและ Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ